สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดถูกใจในคลิป Reels ใน IG กันนะคะ และขั้นตอนจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Google กันนะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า KM Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานไปครั้งแรก ก็สามารถไปสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินด้วย Google ตรงนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมเงิน ก็สามารถเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ และช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือก 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ และช่องทางที่ 2 ก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น Cryptocurrency นะคะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ แล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาที่หน้าคำสั่งซื้อกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดหัวใจในคลิป Reels ใน IG กันนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาในส่วนของหมวดหมู่กันนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายหมวดหมู่เลยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะจะมาเพิ่ม ยอดถูกใจกันนะคะ ถัดมาในหมวดของบริการนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกตามใจเพื่อนๆกันเลยก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ แล้วก็จะกลับไปที่หน้า IG กันนะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ของคลิปที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์กันนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลิงก์กันเลย ต่อมานะคะจำนวนที่เราต้องการเราก็จะใส่เป็นจำนวน 100 นะคะ ก็เวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่2ชั่วโมง22 นาทีนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายไม่ถึง 1 บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถเช็คกันตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรา ก็คือระบบนะคะกำลังดำเนินการให้เราอยู่ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อน เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ ก็สามารถไปที่คัดลอกแล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์แล้วก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่น 3% แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ 100 บาทกันด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่พบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอกับแอดมินได้เลยนะคะ เราจะไปตรงติดต่อแอดมินกันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ในส่วนของหมวดหมู่นะคะ ก็จะมีออเดอร์ มีการชำระเงินแล้วก็อื่นๆนะคะ ต่อมานะคะ การแจ้งปัญหานะคะ ก็จะมีขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอด ยกเลิก แล้วก็อื่นๆนะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็จะกลับไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ และเราก็จะมาคัดลอกเลขออเดอร์ของเราจากตรงนี้ แล้วเราก็วางเลขออเดอร์กันเลย และถัดมานะคะ ในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ส่งตั๋วกันได้เลย ต่อมานะคะ แล้วก็จะกลับมาที่หน้า IG กันนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดถูกใจของเราก็จะมีอยู่ 19 คนนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่ายอดถูกใจของเราจะเพิ่มขึ้นหรือยัง ตอนนี้นะคะ ยอดถูกใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยนะ และในวันนี้นะคะ หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ